เอ้า โอ้ เกิดอะไรขึ้นน้อนี่ ฮะ หน้าสำนักงานเลยนี่ เอ้า เอ้า
เอ้า
จ้า
ครับ
แม่นหยังอะ
ฮะ
เป็นหยังนี่
เพิ่นเปลี่ยนล้อตั๊ว
เป็นหยังล่ะ
รถยางฮั่ว
รถยางฮั่ว
ครับ มันคือแก่นอยู่
เอ้า มันคือแก่นอยู่ว่าติ
บีบบ่ลงแหม
เอ้า มันก็บ่แม่นแนวบีบลงง่ายปานนั้นเนาะ
โอ้ย
ฮะ รถไผล่ะนี่ รถไผอะ ตรวจสอบเบิ่งดู
คุ้นๆ บ่คัน
ฮะ
คุ้นๆ อยู่ไหม
คุ้นๆ บ่
ครับ
ใส่ล่ะเจ้าของรถน่ะ
โอ้
เอ้า คุ้นๆ ไหม ผู้ใดนี่ ฮะ
ครับ
ฮะ ฮู้บ่ล่ะ ผู้ใดอะ
ยกสด
โอ้ โอ้ ยกสด ผู้ใดยกสดฮะ
เอ้า
ผู้ใดยกสดน่ะ
คุ้นๆ บ่นี่ คุ้นๆ บ่นี่
โอ้ ยกสดก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นแหล้ว
แม่นครับ
แสดงว่า โอ้ โอ้ย โอ้ย รถน้าเจ้าของเด้อ รถก๋วยเตี๋ยวยกสดตัวนี้
ครับ
เออ เป็นหยังอะ ถามมันเบิ่งว่า ตรวจสอบเบิ่งดูเป็นหยัง ถามเราดู รถเป็นหยัง
เราว่ารถยางเปว่า
รถยางเป
ครับ
โอ้ย อย่าว่าถ้วยรถยางเปไหม บัดเจ้าของบีบคือมันคือแก่นอยู่ซั่น คันว่ายางเป
ยังว่านี่แหละครับ
ถามมึงดู สาเหตุเกิดจากหยัง เอ้า เอ้า
โอ้ วันนี้เลยอะ
<laughs> โอ้ย ไปบีบ <laughs> ลายตั้งก็บีบลายนอนเนาะ จ้าก็เลยเนาะ
ครับ
เอาไปตรวจสอบฝั่งนั้นมึงดูบัดนี้ ใช่ล่ะ ล้อใด มันฮั่วล้อใด
โอ้ ล้อหลัง ล้อหลังครับ
ฮะ
ล้อหลัง
แม่นบ่ เบิ่งจังได๋ยังเป็นล้อหลังเนี่ย เบิ่งให้เบิ่งดู เอ้า นั่นดิ ช่างใหญ่เห็นบ่
ครับ
โอ้ ช่างอู่ตรงข้ามพอดีต้น บริการ
ใครอยู่ เรามีอู่ เฮามีอู่ตรงข้าม
เออ อู่ประจำติ
อู่ประจำ
โอ้
เพราะว่าจะเป็นรถสตาร์ทบ่ติด
โอ้
เอาของเรามาพ่วงได้นี่
เออ
ครับนี่
รับบริการดีเด้
บริการดี
เนี่ย
ครับ
ช่างรถอู่ฝั่งตรงข้ามนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้แสดงว่ายืมอู่ ยืมล้ออะไหล่อู่เด้นี่ แม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้
เอ้า นี่ล่ะคน
ฮะ โอ้ย ล้อรถช่างมานะ
โอ้
แสดงว่ารถคันนี้มันมีอะไหล่
ครับ ครับ
เออ
นี่ว่าแต่ขนาดล้อรถส่ำใดส่ำหนึ่งยืม ยืมกันบ่ได้เด้
เออ คัน
แต่เราบ่ใจกว้างพอช่าง
โอ้
ถือว่าเราสุดยอด
ถือว่าสุดยอดบ่
ครับ
นี่ อู่อยู่หน้าเพชรลำเพลินพอดีนี่
แม่น
อู่ช่างรถ
บ่สิเป็นรถบ่ติด เจ้าของเรามาพ่วงได้ แล่นของเราแป๊บเดียว
โอ้ย แล้วเขาเรียกว่า ก็บ่แม่น บ่ใช่คำว่าอุบัติเหตุ
ครับ
อันนี้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นได้ เรื่อง ยางฮั่วยางแบนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ายางเปนี่บ่ฮู้จักปานใด <laughs> ฮู้จักแต่ว่ายางฮั่ว ไปตรวจสอบมันล้อดูว่าเหยียบหม่องใดไป ฮั่วนำหยังนี่ ไปดู นี่บ่ผู้ขับรถนี่ แต่เบิ่งดูมันฮั่วนำหยังนี่ จ่าเบิ่งดู ย้อนหยัง สาเหตุ ตรวจสอบสาเหตุดู มันต้องมีไหวพริบปฏิภาณเด้ เอา โอ้ ผู้เคยอยู่อู่มาแต่ก่อน เคยบ่ก่อน <laughs> อย่าบอก เฮ็ดซุอย่างนี่ เอา เห็นไปสาเหตุมัน
สาเหตุ
สาเหตุ
ต้องซึมเด้อ
ฮะ
ซึม
ซึม เอ้า ซึมย้อนหยังอ่ะ
ถ้ามันบ่เหยียบหยังก็ซึมออกนำขอบกระทะนี่
โอ้
ครับ
เพราะว่าเป็นหยังคือยังซึมนำขอบกระทะบัดนี้
กินขอบ
โอ้ กินขอบ
ครับ
โอ้ ย้อนหยังเนาะกินขอบ
เพราะว่า
ให้เก็บไปซะแล้วเอาไป
เพราะว่าสึกหรอไปเรื่อยครับ
ขี่ดู๋บ่
ขี่ดู๋
ย้อนขี่ดู๋
หนึ่งยางนี่มันไม่เกิดอาการเสียดสี สึกหรอไปเรื่อย
โอ้
ความร้อนมันก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ครับ นี่ล่ะที่ว่ารถยาง เอ้า พี่น้องสังเกตบ่ครับ เติมลมเป็นหยังลมคือบ่อยู่รถตลอด เวลามันสิค่อยๆ ออกนำนี่แหละ
โอ้ เอ้า คือฮู้จัก เจ้าคือฮู้จักนะ
อันนี้ครับ
คือฮู้จักซะนี่
โอ้
แต่ก่อน
คิดว่า
คิดว่า โอ้ย
คิดว่าคืออาจารย์แม็กกี้ คิดว่า
คิดว่าคืออาจารย์แม็กกี้ นึกว่าแต่ก่อนนี่เคยเปิดร้านปะยาง จำได้บ่ <laughs> อยู่อู่ซ่อมเปิดร้านปะยาง แม่นบ่ เป็นลูกจ้างเขา
โอ้ ตั้งแต่กี้เรียนอยู่ครับ
โอ้ เรียนช่างใด
ช่างยนต์
เอ้า ช่างยนต์
ครับ
โอ้ ช่างยนต์เกี่ยวกับปะยาง เกี่ยวกับเครื่องยนต์
ไปฝึกงานอยู่ ไปฝึกงานอยู่ประมาณ 3 เดือน
ความรู้ได้หยังบัดนี้
ความรู้ที่ แบบลอยๆ
แม่บอกแล้วแม่
โอ้ย เอา บัดนี้บ่แม่นสิเรียบร้อยแล้วติบัดนี้
ครับ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ระมัดระวังแล้วบัดนี้ ขี่รถขี่ลา เบิ่งนี่
ต้องมียางสำรองครับ
ต้องมียางสำรอง
สำรองให้กากบาทไว้พร้อม
คือยางอะไหล่
ครับ
นี่ยังหาสาเหตุบ่พ้อเลยนี่ เกิดจากหยังยางฮั่วนี่ นั่น คันจ่าอ๊อกลาวก็สิพิสูจน์ว่ากินขอบล้อติ
เหยียบอิหยังบ่อยู่บ้านเฮีย
โอ้
โอ้ นี่เด้
โอ้ ฮูนี่ เป่าเบิ่งดู ปากเป่าเบิ่งดูมัน
โอ้ย บ่ได้ครับ ปากเป่าบ่ได้
ปากเป่าให้ลมเต็มอะ
ครับ
เขาเฮ็ดถนนอยู่หั่นเนี่ย
เอาสิไปหยังก่อนนี่พอดี
โอ้
ไปถาม
พระทุนครับ
โอ้ไปบ้านพ่อทุน
ครับ
ไปหยังล่ะ
ไปได้ยินข่าวว่ามีเมนูบ่
เอ้า ว่าแล้วว่ากันเว้าเรื่องกินแม่นเลยว่ะ
ครับ
เออมีเมนู
ของขอนแก่นบ่ครับนี่
บ่แล้ว
โอ้
นี่แล้วก็สิไปบ้านแพงคือกันนี่เนาะ
โอ้ครับ
ก็สิบ่ไปหม่องเดียวกันนี่บ่ โอ้ย เออเอาว่ากันไปตัวจ้า เออพ้อกันพุนละยุบร้านอาหารพุนละ
ร้านที่
นี่เอา
โอ้
อันนี้ก็ครัววิทูลพุนละ
ครัววิทูลโอ้
ครัววิทูลอาหารนัว
ครับ
เอาจังว่ากันปลอดภัยแล้วทางนี้ โอเคโอเคเอาเนี่ยครับพี่น้องมีรถมีลาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่างก็คือ มันเป็นวัฏจักรครับนี่รถเก่ารถใหม่ก็ save เจ้าของหรือป้องกันเจ้าของให้ดี นี่คือเหตุการณ์ที่อยู่หน้าสำนักงานบ้านพักหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาแค่นั้นละกะนะครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาเจอกันจ้าเตรียมเมนูไว้เด้อ